ดีค่ะ ท่านโกศลวัฒน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณดนัยสวัสดีครับคุณหมอรัตน์ครับ
ครับอัยการครับขอสอบทานประเด็นของข้อเท็จจริงนิดหนึ่ง ตามข่าวระบุว่าบ่ายสองเมื่อวานนะครับสวอุปกิตชิงไปมอบตัวที่บกปสสามขอสอบทานนิดหนึ่งเป็นการไปมอบตัวโดยไม่มีหมายเรียกไม่มีหมายจับ
ครับ
อะไรใดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยครับยังไม่ได้ออกยังไม่ได้ขอหมายนะครับ เราก็จะไปดูตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครับ
อือหือ
เป็นกรณีที่สวเนี่ยได้เข้ามาหาพนักงานสอบสวนเองนะครับ
ครับครับครับ
นะฮะกฎหมายก็จะบอกว่าให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
ทวนอีกครั้ง ครับ
ถ้าเข้ามาอย่างนี้ก็ให้ให้แจ้งให้ทราบถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำที่มีการกล่าวหากันนะครับให้ทราบนะ
ครับ
แล้วก็ให้แจ้งข้อหาด้วยนะครับก็เลยมีการแจ้งไปสามข้อหาก่อนนะครับตามที่จะต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าได้กระทำผิดตามข้อหานั้นอย่างไรนะครับ
ครับ โอเค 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 โอเคโอเคผมโทษอีกครั้งนะครับคดีนี้มันแปลกหมายเรียกก็ไม่มี
ค่ะ อืม
หมายจับก็ไม่มี ตั้งข้อกล่าวหาใดๆก็ยังไม่ทันได้ตั้งข้อกล่าวหาใดๆแต่อยู่ๆสวอุปกิตชิงเข้าไปแสดงตัวชิงเข้าไปมอบตัวกับทางตำรวจปสสาม
ครับ ครับ
โดยสมัครใจเองแปลกไหมฮะ
อืม
ก็ อ่าก็เป็นเป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับเพราะว่าถ้าเข้ามาอย่างนี้ก็จะมีกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับทางพนักงานอัยการที่เข้าไปร่วมนั่งเป็นที่ปรึกษาในการสอบสวนนะก็จะให้คำแนะนำว่าให้ดำเนินการตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไปครับครับ
โอเคโอเค ครับ ครับครับ แจ้งข้อเท็จจริงมีคนเขาบอกว่าคุณมีพฤติการอะไรอย่างไรนั่นเป็นประเด็นของข้อเท็จจริงก็ต้องแจ้งกันไปขณะเดียวกันก็ถือเป็นจังหวะในการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยรวมสามข้อกล่าวหาด้วยกันประกอบด้วยข้อกล่าวหาอะไรบ้างครับ
ครับข้อกล่าวหาง่ายๆก็คือมีการสมคบฟอกเงินนะครับแล้วก็ฟอกเงินแล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติครับ
สมคบกันฟอกเงิน
การฟอกเงิน ร่วมกันฟอกเงิน
ร่วมกัน
ร่วมกัน
ฟอกเงิน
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 และอาชญากรรมข้ามชาติ
ครับ
และและมี
ก็ความผิดตาม
มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
อาชญากรรมข้ามชาติ
กรอาชญากรรมข้ามชาติใช่ครับ
อืมอืมอืมการตั้งข้อกล่าวหาฟอกเงินไม่ว่าจะสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินจะข้อหาไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องของการฟอกเงินมันต้องมีความผิดมูลฐาน
อืม
คำถามก็คือความผิดมูลฐานกรณีของสวอุปกิตคืออะไรครับจึงนำไปสู่การตั้งข้อกล่าวหาดังว่า
ครับเออคงคงเป็นรายละเอียดในสำนวนนะครับขออนุญาต
โอเคได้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 
ยังไม่เปิดนะครับครับ
ได้ครับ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 
ครับ
องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติมีมีข้อเท็จจริงอะไรครับจึงตั้งข้อกล่าวหาเรื่ององค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะฮะ
เอ่อในในในรายละเอียดตรงนี้คงไม่สามารถให้กับ เอาออกทางสื่อมวลชนได้นะครับ
โอเคได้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 ครับได้ครับท่านอัยการครับถ้าเช่นนั้นถ้าเช่นนั้น ถ้าเช่นนั้นย้อนความกลับไปนิดหนึ่งจำได้ว่าจำได้ว่า
ครับ
คุณนารีอัยการสูงสุดเคยมีคำสั่ง ในเชิงวินิจฉัยว่า คดีเนี้ยมันเป็นคดีข้ามชาติเป็นคดีนอกราชอาณาจักรดังนั้น
ใช่ครับ
ดังนั้นอัยการต้องเป็นตัวหลักในการทำสำนวนเว้นแต่จะมอบหมายให้ตำรวจเป็นตัวหลักในการทำสำนวนนั่นก็ว่ากันไปในเวลาต่อมาท่านนารีก็ได้ตั้งคณะทำงานร่วมอัยการตำรวจขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
ทำสำนวนนี้นะครับไอ้ตุนมินลัดนี่แหละ
ครับ
มันทำไปถึงไหนแล้วครับคณะทำงานร่วมตำรวจอัยการทำไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ คดีคดีสวนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็ทำมาได้ เรียกว่าเกือบจะเกือบจะสมสำเร็จสมบูรณ์ครบถ้วนแล้วนะครับ
ครับครับ
นะอันนี้กระบวนการที่เราอยู่ระหว่างดำเนินการนี้ครับก็ เป็นเรื่องที่ทางสวเนี่ยท่านได้เข้ามาหาพนักงานสอบสวนเองนะครับ
ครับ
เราก็เลยต้องดำเนินการตามมาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ไปเลยนะครับ
โอเคทวนอีกครั้งนะครับคณะทำงานร่วมตำรวจอัยการยังไม่ได้ยังไม่ได้สรุปสำนวนในส่วนของสวอุปกิจถูกต้องไหมฮะ
เรียกว่า เรียกว่าเกือบเกือบครบถ้วนแล้วนะครับ
เกือบเกือบ เกือบครบถ้วนจังหวะที่จังหวะที่เกือบครบถ้วนเมื่อยังไม่ครบถ้วนจึงยังไม่สามารถแจ้งข้อข้อกล่าวหาได้ใช่ไหมครับโดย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 ขั้นตอนถูกไหมฮะ
เกือบครบถ้วนแล้วครับ ใช่ครับเราก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปนะครับก็กำลังทำรวมสรุปทั้งหมดและเพื่อจะเสนอถึงท่านอัยการสูงสุดนะครับ
การที่สวอุปกิจชิงมอบตัวแสดงตัวก่อนที่จะมีการสรุปสำนวนก่อนที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหามันได้มันเสียในทางคดีอย่างไรครับ แท็กติก
เอ่อก็คงคงไม่มีอะไรได้เสียอย่างไรนะครับเพราะผมคิดว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายก็คือถ้าท่านเดินเข้ามานะครับก็มีกฎหมายวิทยามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ที่กำหนดหน้าที่นะครับ
ครับ
ในการสอบสวนเนี่ยว่า พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรให้เป็นไปตามกฎหมาย
ครับครับ
อันนี้ครับถึงเข้าไปสู่มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่
ครับ
วรรคท้ายที่บอกว่าผู้ต้องหาไม่ใช่ผู้ถูกจับและยังไม่ได้มีการออกหมายจับนะครับ
ครับ ครับครับ
ตรงนี้นะครับเราเราจึงยังไม่ได้มีการนำไปดำเนินการฝากขังแล้วก็มีการนัดให้มาพบ
โอเค
พนักงานสอบสวนต่อไปในเดือนเมษายนนะครับ
ในเดือนเมษาวันที่เท่าไหร่ฮะจำได้ไหมฮะ
อืม
วันที่สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดเมษานัดให้สวอุปกิจมาพบ
สิบเจ็ดเมษา พบนัดต่อไป
ใช่ครับใช่ครับนัดต่อไปครับ
อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทีนี้ทีนี้ประเด็นน่าสนใจ ก็ในเมื่อยังประกอบพยานหลักฐานไม่ครบถ้วน ก็ในเมื่อยังสรุปสำนวนไม่ได้
เรียกเรียกเรียกได้ว่าเกือบจะครบถ้วนสมบูรณ์หมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่า
แต่แต่แต่ยังไม่พร้อมแจ้งข้อกล่าวหา
ทำทำเอกสารสรุปเพื่อเพื่อนำรายงานท่านอัยการสูงสุดนะครับเพราะว่าตามกฎหมายท่านในสุดเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบและท่านมอบหมายให้
อ๋อห้าห้า ห้า ห้า
ผู้ผู้การปราบปรามยาเสพติดสามนะครับเป็นพนักงานสอบสวนแล้วก็ตั้งคณะอัยการเข้าไปร่วมการสอบสวนครับ
โอเค โอเค โอเคหมายความว่าจริงๆจริงๆนะก็ทำกันเสร็จแล้วล่ะอยู่ระหว่างการนำเสนออัยการสูงสุดถูกไหมฮะ
เอ่อเรียกว่าเกือบจะเสร็จแล้วครับท่าน ครับ
เมื่อเกือบจะเสร็จแต่ไปเจอไฟบังคับตามมาตราหนึ่งสามสี่ประมวล วิอาญานะครับ
กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ
เมื่อไปเจอไฟบังคับต้องรีบแจ้งข้อกล่าวหามันจะมีปัญหาไหมเนี่ยอยากรู้จัง
อืม
ก็คงคงไม่มีปัญหาครับ
ก็ยังไม่พร้อมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาแต่เขาชิงจังหวะเขาใช้ประโยชน์จากหนึ่งสามสี่
มาก่อนไง
เป็นไฟบังคับเชิงไกลๆต้องรีบแจ้งข้อกล่าวหามันจะมีปัญหาอะไรไหมเนี่ย
ครับ ก็เป็นข้อกล่าวหาที่เขา รวบรวมพยานหลักฐานกันมาแล้วนะครับ
โอเคโอเคได้
อืม
ครับ
ได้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 
ครับ
ในสำนวนในสำนวนที่คณะทำงานทำร่วมกันตำรวจอัยการนั้นนะครับ
ครับ
เฉพาะในส่วนของสวอุปกิจคนเดียวหรือรวม รวม ส่วนของตุลมิรัตน์ด้วยครับ
เอ่อก็ก็มีการนำเอกสารทางนั้นมาดูด้วยครับ
โอเคได้ครับได้ครับเอาละครับคงต้องรอให้มีความคืบหน้าอีกสักนิดหนึ่งต้องกลับรบกวนกันอีกครั้งหนึ่งกลับ
อ๋อนำเอกสาร
ใช่ครับแล้วก็จะรายงานให้
ขอบพระคุณครับ ครับ
ผ่านสื่อมวลชนให้ประชาชนทราบครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจครับ
โอเค
ได้ค่ะขอบพระคุณนะคะ
โอเคครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ท่านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ คุณโกศลวัฒน์อินทุจันยง เดี๋ยวถ้าอัปเดตกว่านี้นะคะ เดี๋ยวคงจะได้มาว่ากัน แต่ว่ามันก็น่าติดตามนะ
นี่ผมอยากรู้จริงๆนะ
ว่า ใครเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
คือคือคืออย่างนี้
หรือยังไง
ใคร ใครเป็นทนายให้กับสวอุปกิจ
<laughs> เออ
คืออย่างนี้ ผม คิดแบบซุกซนนะผมใช้ตรรกะผมไม่ได้ใช้หลักกฎหมายอะไรเลยแต่ผมใช้ตรรกะ
ว่า เอาตะกะบ้านๆ
บ้านๆเลย
เอาบ้านๆเนี่ยอืม
บ้านผมนะ
อ่า บางพลัด
บางพระ
อ่า เด็กบางบางพลัดแล้วกัน
บอกพิกัดอีก บอกซอยไปเลยสิ
<laughs> พอเหอะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะโยงมาแถวนี้อีก
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ คืออย่างนี้คืออย่างนี้ผมก็ใช้ตรรกะธรรมดาธรรมดาไม่ได้ใช้หลักกฎหมาย คดีนี้ อัยการสูงสุดบอกว่ามันเป็นคดีนอกราชอาณาจักรอ้าวนอกราชก็นอกราช
ค่ะ
เมื่อนอกราชมันก็เป็นอำนาจของทางฝั่งอัยการสูงสุด
ใช่ อยู่ในมืออัยการ
อัยการสูงสุดก็ใช้อำนาจดังว่านั้นสั่งตั้งคณะทำงานขึ้นมา
ร่วม
คณะหนึ่งเป็นคณะทำงานร่วมกันระหว่างอัยการและตำรวจ
อืม ค่ะ
ร่วมกันทำสำนวน
ใช่แล้ว สองส่วน
ขณะนี้ ขั้นตอนการทำสำนวนยังไม่ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียทีเดียว
ค่ะ
เพราะยังไม่ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียทีเดียวจึงยังไม่พร้อมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาสวทรงเอ
อืม
แต่ในจังหวะนี้สวทรงเอ
ชิงมาก่อน
ชิงเข้ามามอบตัว
เออ เอาสิ
เมื่อชิงเข้ามามอบตัวมันก็เกิดไฟบังคับตามปวิอาญามาตราหนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
หนึ่ง
อืม
ตำรวจร่วมกับอัยการ เจ้าของสำนวน
อืม
ต้องแจกแจงข้อเท็จจริงที่เขามี คนกล่าวหาคุณนี่แหละ
เออ
สองพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาในคราวเดียวกันด้วย
ค่ะ
ซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่การแจ้งสามข้อกล่าวหาด้วยกันหนึ่งสมคบกันฟอกเงินสองร่วมกันฟอกเงินสามมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติถามต่อ
ร่วมกันฟอกเงิน ว่า
จะตั้งข้อหาฟอกเงินใครมันต้องมีความผิดมูลฐาน
ใช่ต้นเหตุที่ทำมาสู่การฟอกเงิน
เราจึงถามว่าความผิดมูลฐานที่นำไปสู่การตั้งข้อกล่าวหาฟอกเงินคือความผิดอะไร
ค่ะ
ก็เข้าใจอัยการบอกว่ามันอยู่ในสำนวนเปิดหมดมันทุกบรรทัดไม่ได้ขอให้เห็นใจ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะมีผลต่อคดี
ก็เข้าใจ
อืม
แต่จังหวะนี้สนุกผมก็ถามต่อ การทำสำนวนยังไม่ถึงขั้นพร้อมจะแจ้งข้อกล่าวหาแต่เกิดไฟบังคับต้องรีบแจ้งข้อกล่าวหามันจะมีปัญหาอะไรไหม อัยการก็บอกว่าไม่มี
อืม
อ่ะไม่มีก็ไม่มี
อืม ก็แจ้งเท่าที่แจ้งได้ไปก่อนไง
สิ่งที่ผมพูดได้คำเดียวก็คือด้วยความเคารพ สังคม ก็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 ติดตามข่าวนี้ไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
สังคมระแวงอ่ะ
นะครับ มันก็พูดได้แค่นี้
สังคมระแวงอ่ะคุณดนัย
แล้วแล้วใช่ผมพูดอะไร
สังคมระแวง สังคมบอกว่ากลัวรอดจังเลย เขาใช้คำสั้นๆโอเค
เดี๋ยวก็เจออีกห้าสิบล้านหรอก
ถอนคำพูดค่ะ
พูดเยอะ พัก